ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Assassin's Game Tale ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Assassin's Game Tale นะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกมหมากฮอตหมากฮอตออนไลน์บนเว็บนะครับกับกับคุณปอลเนอร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณปอลคุณปอลเนอร์จากรายการอะไรครับ
บิ๊กเบนจีทีวีครับ อย่าลืมมา sub ของผมด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ด้านใต้ไว้นะถ้าใครอยากไปดู
นะ
PorrunnerTS นะ อันนี้เราจะมา vs vs หมากฮอตอะอะไรเนี่ยโอโอ
โอ้มาฮอตกากาอยู่ด้วย
เราเราเราเกาะนะ เออเดินเดินครับเดินเดินเดินเลย
แป๊บนึง เดินเราสีไหนเนี่ย
ปอสีเขียว
สีเขียวตาคุณครับ อุ้ย เดินไงอะ
ตาแกแหละ
เอ้ยเดินไงอะ
ปอกดตรงหน้านะกดตรงไอไอตัวเขียวๆของปอแล้วก็กดเดินไปที่ไหนอ่ะ มันจะมี เร็วๆสิครับ PorrunnerTS
อ๋อนี่ไง
เออ ผมมาเกตมาเตอร์นะเว้ย
มุก
อย่ามาแย่งกับไอซีนะ
ไอ้สตียังไง
เดินเดินเดินไม่โคตรเร็วอ่ะไม่คิดอะไรเลยเดินเลย
เดินอย่างเดียวไม่คิด
เออเดินมั่วๆเลยไม่ไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดปรึกษาว่าอะไรอะไร เดินเดิน
อันนี้มาข้ามปะเนี่ยไม่ใช่ด้วย
นี่
กองทัพปอลันเดอร์
กองทัพบอลแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงวางแผนก่อน
เงิบ
นี่ชิดมุมชิดมุม ผมไม่หวังผมไม่หวังกินคุณนะผมหวังไอ้นี่ผมหวังจะเป็นฮอต ของหวังจะเป็นฮอต
วางแต่มัน จะต้องมันอย่างเดียว
มาดิ
ไอ้ต้นกล้าวางกินเดินตรงไหนนะหาไม่เจอขี้เกียจหา โหไม่ชอบเล่นหมากฮอตเลยด้วยแพ้
<laughs> เล่นไม่เก่งหรอไม่ชอบเล่น
ไม่ไม่ชอบเล่นมา แต่มาเถอะอุตส่าห์คลิปแล้ว
เขาเขา เขาชอบเล่นแต่แม่งเล่นไม่เก่ง
ไม่ค่อย ชอบ
ถ้าเกิดเขากินตรงนี้ปอจะได้กินสองรวดถ้าเขาเขากินตรงนี้เขาวางแผนก่อน โอเคกินตรงนี้ปอสามารถกินได้แค่รวดเดียวเขาต้องยอมให้ปอกิน กินสิครับไม่กินหักขานะ
อืมตอน
กินกิน
นี้ต้องหา
ไม่กินมาหักขานะ มันก็ไม่มีสูตร
เคยเล่นอยู่
ดูไม่ดูดูไม่เอาผิดตัวก่อนไปตั้งหลักก่อน โอ้ nice
ต้องการไม่รู้สึกเกลียดเขาหรอก
เอ้ยกลับมาแล้วจากที่เมื่อกี้สกายหลุดครับ อ่ะอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย
เฮ้ยไปไหน ไปไหน
ชาตินี้มันจะกินกันได้ไหมเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาต้องปั้นศิลปินเอ้ยเดี๋ยวก่อน
ไม่ได้ยัง
ตรง เดี๋ยวเขาจะเอาสีเขียวเขาเอาเอาสีส้มเขาไปเป็นไปเป็นศิลปินให้ได้ เฮ้ยตั้งหลักตั้งหลัก
ตั้งหลักเช่นกัน
เฮ้ย เฮ้ย ทีมงานเสียงอะไรเนี่ย ไอ